สวัสดีครับ มีเพื่อนๆทักเข้ามานะครับให้ผม แนะนำแล้วก็พาทำวิธีการเพาะกล้าอ้อย นะครับ วันนี้ผมจะเพาะกล้าอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ให้ทำตั้งแต่ต้นจนจบนะครับว่า เป็นยังไงนะครับอ้าว ได้ครับผมก็ไม่เคยปฏิเสธ ขออะไรก็ ต้องต้องทำให้ครับ ไม่รู้จะว่ายังไงโอเคต่อเลยครับ ครับ ขุดดินแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เป็นหญ้าอันนี้ก็ถากหญ้าขุดดินทำเป็นแปลงผักเล็กๆแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับปึ๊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 บ เตรียมน้ำแล้วก็ราดไปครับ ราดให้มันทั่ว นะครับให้มันเป็นขี้โคลนนะครับ ก็ย่ำย่ำย่ำนะครับย่ำให้มันเละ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 จากนั้นก็ใช้ท่อนพันธุ์ไปแปะครับผม ท่อนพันธุ์ก็ของผมใช้ก็เป็นท่อนพันธุ์ที่เป็นท่อนโคนนะครับเป็นท่อนที่เหลือเดนเหลือเศษจากที่ส่งให้เพื่อนๆนะครับก็จะเป็นพวกแมงกินพวกไอ้ ขี้เหร่แบบเนี้ยครับมันส่งไปแล้วมันก็ไม่สวยงามนะครับก็ เอามาชำได้นะครับ ของเพื่อนๆที่ผมส่งให้ก็น่าจะสภาพดีกว่านี้อ่าชำครับ นี่ครับพอมันเป็นขี้โคลนแล้วใช่ไหมครับ พอมันเป็นขี้โคลนแล้วก็เอาต้นพันธุ์ นะครับมาแปะ โดยที่ให้ตาอ้อยนะครับเนี่ย ตาอ้อยมันอยู่ด้านข้างนะครับ ก็แปะลงไปครับผม แปะไปแบบนี้ครับปึ๊บ แบบนี้กดจมสักครึ่งท่อนแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ให้ตาอยู่ด้านข้าง ทิ้งไว้ประมาณห้าวันถึงหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันก็จะแทงหน่อขึ้นมานะครับ นี่ครับนี่ครับ ก็แปะลงไป แปะไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมด ที่ท่อนพันธุ์เราเตรียมไว้ นะครับทำไปเรื่อยๆครับผม ทำไปเรื่อยๆเอาครับผม อืม เอาแบบนี้ไปเรื่อยๆพอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ มันก็จะแตกหน่อมาแบบนี้นะครับ ฤดูกาลนี้เป็นหน้าฝนนะครับไม่ต้องเอาอะไรคุมมันก็ชื้นดีนะครับ แต่ว่า บริเวณไอ้แปลงด้านข้างเนี่ยไอ้ไอ้ข้างๆของแปลงเนี่ย ให้มันสูงนะเออให้มันต่ำกว่าตรงแปลงให้แปลงมันสูงไว้เวลาฝนตกมาน้ำจะได้ระบายนะครับ เพราะว่า เวลาเรา ทำแปลงถ้าเกิดว่าแปลงมันมันต่ำกว่าอันนี้สูงกว่าเนี่ย น้ำมันจะไหลเข้าไปขังในนี้แล้วทำให้ท่อนพันธุ์เราอาจจะเน่าได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้ตรงนี้มันสูงกว่าพื้นที่ด้านข้างเนี่ย นะครับมันก็จะ น้ำก็จะได้ระบายออกได้ อันนี้ก็จะก็จะแต่งร่องให้มันน้ำไหลออกได้ดีๆนะครับ ก็ให้มันนี่อันนี้มันสูงกว่า ฝนตกมาน้ำก็ไหลออกมาฝั่งนี้เห็นไหม ไหลออกมาไหลออกมา ก็ไม่ท่วมนะครับ ชื้นแต่ไม่แฉะนะหน่อก็จะแทงขึ้นมา นี่หน่อแทงขึ้นมาแทงขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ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 เนี่ยหน่อเต็มเลยเห็นไหมผุดค่อยๆผุดขึ้นมาทีนิดทีนิด ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาโอเคไหม ไม่ยากนะครับเนาะ คลิปนี้พาทำแล้ว ขอมาแต่ละทีนี่ โอ้ย เอา ทำกันนะครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆ ทำแบบนี้ง่ายมากเลย นี่ผมก็เอาแต่แบบนี้ไปชำมันก็ได้ครับมันก็ติดอยู่ โอเคนะเพื่อนๆไม่น่าจะยากอะไร โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ สำหรับ คำ สั่งนะครับที่ให้ทำ <laughs> ก็เลยต้องได้ทำให้ดู <laughs> สั่งมาก็ขอบคุณมาก อืมไม่เคยขัดเลย เอา นี่เอา ช่วงช่วงนี้ไอ้ หน้าฝนมันชื้นดีหน่อยมันก็นี่ครับ แค่มาวางกระดินเนี่ยไม่รากก็งอกแล้วแต่หนอมันยังไม่แทงหรอกแต่ว่า มาวางไว้กับพื้นดินเนี่ยเนาะ มันก็รากมันก็แตกออกดี เดี๋ยวหลังมันจะส่งแบบนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไหมเนี่ยดำๆปีๆแบบเนี้ยแก่ๆ ที่ผมส่งให้ก็เป็นไอ้พวกกลางลำขึ้นไปนะจนถึงปลายยอดนะมันก็ติดง่ายหน่อยติดง่ายกับพวกนี้อยู่ไอ้พวกนี้มันแก่ๆ หรือถ้าเป็นยอดก็เป็นยอดที่ว่าแมงเจาะมานะครับเนี่ย แมงจงแมงเจาะมันก็มาชำ มันก็ติดนะครับมันก็ติดอยู่ โอเคนะครับ นี่ อันนี้สวยๆก็มีนี่คือสวยๆของผมละ โอเค เอาคือว่าอะไรเป็น เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ขี้เหร่ก็ปลูกได้ สวยก็ปลูกดี ขี้เหร่ก็ปลูกได้สวยก็ยิ่งดีดิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำวิธีการที่ มันเหมาะสมเนี่ยยังไงมันก็ได้ผลที่ ดี ง่ายมากเลย